สาธุแสดงว่าจะเอาไปเสี่ยงโชคใช่ไหมเนี่ย <laughs> 18นะ18นะ เดี๋ยวผมนับอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าน่าจะ18นั่นแหละ เนาะอนุโมทนาบุญด้วยนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรสมความปรารถนาทุกประการเนาะสายบุญจ๋าเอาเรียนเชิญจุดที่เลยจ้าเนาะสายบุญ
ไม่น่าได้ไงเสื้อผ้าเปียกหมดเลย
ทำไมมันไม่ฟิตเหมือนเมื่อก่อนเลยวะ
โดยเฉพาะพระ เฮ้ยนั่งก่อนไหม เข่าดังกึกกึกกึกแล้วเนี่ย
โอ้ย ขาตึงไปหมดแล้ว นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย แค่100 เมตรได้มั้ง โอ้ย แก่แล้วมันไม่ดีเลยว่ะ เดินอะไรก็ เหนื่อยไปหมด เฮ้ย ดีหน่อย มีทางลาด ให้พอได้เดินบ้างแต่ขอนั่งพักก่อนแล้วกัน โอ้ย ขาตึงไปหมดแล้ว อ๋อ นี่ก่อนขึ้นเขาซื้อหวยมาด้วย ซื้อลอตเตอรี่มา เลขที่ซื้อก็คือ ใครอยากเห็นไหม มีคนอยากเห็นไหม มีคนอยากเห็นไหมว่าซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรมา ขอให้มันออก รวย รวยตายห่าเลยถ้าออก ทำตัวไม่ถูกเลย เดี๋ยว ให้ดู ว่าซื้อเลขอะไรมา แต่ตอนนี้ ทางข้างหน้าอีกยาวไกล เฮ้ย เดินไหม แต่ตอนนี้ขาตึงมาก ไป สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดู ด้วยนะครับ เรา จะไลฟ์ไปจนกว่า จะไม่มีแรงอ่ะ นี่เห็นอย่างนี้มันชัดนะเว้ย ไป ไป
เก๋ๆไป
แล้วคือเดินขึ้นเขาคิฌชกูฏไงบ่นอะไรก็ไม่ได้ก็ต้องสงบปากสงบคำ เจียมเนื้อเจียมตัว
เออ
ไปทีละ2 ก้าวเลยไหม ไม่ไหวว่ะ
เสียงตอนถามนี่
ไหวเหรอ
เออ
ไหวไหมบอกมาโอกาสของพี่ก้า
สวัสดีทุกคนที่เข้า มาดูด้วยนะ เฮ้ย เดิน50 เมตรพักครั้ง ไม่ไหววะ พักก่อน
ใจเย็นๆผมคิดว่าอีกไม่โดนเขาก็หาเจอ
โอ้ย
อีกไม่โดนเขาก็หาเจอเสื้อผม แล้วผมจะบอกไว้อย่างไอ้ประเภทว่า ของเอียง
ขาตึงมาก
ทำแม่นว่า มันเป็นของเขาเนี่ยผม
ไม่ต้องห่วง มีร้านค้า ตลอดสองข้างทาง
อยู่ในรถเขาวางเสียงเพราะว่า
สวัสดีทุกคนมีใครบ้าง
ผมก็บ่รู้หรอกว่าเขาขับ
มีใครบ้างเนี่ยตาลายหมดเหรอ
ผมไม่เคยถามว่าเขาไปใส่มาใส่เข้ารถคันไหนไปเอียงยังไงผมก็บ่ได้สังเกต แล้วผมถามเลยว่าถ้ามันหล่นอยู่กับตัวอีหลี การแรงขนาดนั้น คนอยู่ในรถขนาดนั้น มันเป็นไปได้ไหมที่จะบ่เห็น มันบอกว่ามันเอารถ MG ไป
แล้วดู ทางที่ ขึ้นมา
ผมบ่รู้แต่ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า ถ้ามันลืมอยู่ในออฟฟิศก็บ่หายดอก มีคนเอาแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ผมบ่รู้เด้อแต่พวก หลายๆคนมันบ่เอาอยู่แล้ว
ไปกันต่อ ตอนนี้กี่โมงอะ9 โมงเอ้ยไม่ใช่ตาลายหมดแล้ว ทุ่ม 45ไปกันต่อ เรามาดูกันว่าเราจะไปถึงอีกทีตอนกี่โมงเราก็ไม่รู้ว่าจะไลฟ์ไปจนถึงเดิน จะไลฟ์ไป อะไรวะ จะไลฟ์จนเดินขึ้นไปถึงหรือเปล่าหรือค่อยไปไลฟ์ต่อข้างบน โอ้ย
แก้ที่ พระพุทธบาท
นี่
เนาะ
แล้วดูนี่ทุกคน
ก็ เป็น
หมอกอยู่ดีก็มีหมอก
พี่น้องเกิดมามีบุญ
เขาที่อื่นเป็นงี้เปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าไม่เคยขึ้นเขาตอนคืนเหมือนกัน
ชาติมี ศีล นะเราจะขออะไรเราก็เริ่มต้นนะครับจากเมืองเมตตานะสาเหตุที่เป็นชื่อเมืองเมตตานะครับเพราะเนื่องจากว่า
ไป เราเดินกันไป เรื่อยๆแบตก็จะหมด
นะครับเนาะเราได้มีพระพุทธเมตตานะครับหลวงพ่อพระพุทธเมตตาเป็นหลวงพ่อที่
หรือว่าขากลับเราจะไลฟ์
เราเป็นหลวงพ่อที่
ตอนลงดี
อายุแรงปาฏิหาริย์มาแล้ว
แต่ต
นะครับ2 ปี
อนที่นั่งรถขึ้นมา
พร้อมเลยนะครับการปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อพุทธเมตตา
รถอะเขาขับดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยอะ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องไม้โค่นใส่
ขับแบบชิลเลยอะไม่ได้รีบทำรอบแบบไม่ได้แบบ
นะครับไม่สามารถทำอันตรายท่านได้นะครับเนาะทั้งที่ไม้นั้นก็ขนาดใหญ่นะครับ
สวีทสวาร์ทเหมือนสมัยก่อนอะ
โค่นลงมานะครับห่างประมาณ1 คืบจากศีรษะของท่านหรือเศียรของท่าน
ไป เดินไปด้วยกัน
นะครับไม้นั้นทางด้านโคนก็ลอยพ้นดินตั้งแต่สมัยนู้นแล้วทำอะไรมีน้องสาว หมุนมากๆเดี๋ยวเมานะ เอาร่วมบุญกันนะครับจะเป็นบุญซ่อมสะพานตามกำลังศรัทธา นะครับ10 บาท 20 บาทอธิษฐานใส่ตู้หรือพี่น้องท่านใดจะเป็นเจ้าภาพเสาต่อหม้อสะพานไม้ ต้นละ199 บาทพี่น้องทำพื้นกระดาน ไม้สะพานนะครับแผ่นละ100 บาทนะครับเนาะเลือกเอานะครับเนาะพี่น้องมีจิตศรัทธาไหนหรือมีจิตศรัทธาจะร่วมบุญ10 บาท 20 บาทก็อธิษฐานใส่ตู้นะครับตามกำลังศรัทธานะครับเชิญครับน้องนั่งด้านนี้ก่อนนะครับเขียนชื่อนะเขียนนามสกุลนะครับการสร้างสะพานนะครับเนาะเราก็จะได้อานิสงส์นะตลอดทั้งวันและทั้งคืนเพราะสะพานนั้นนะมีคนเดินตลอดไม่เลือกว่าจะเป็นกลางคืนหรือกลางวัน ส่วนการเป็นเจ้าภาพเสาต่อหม้อต้นละ199 บาทนั้นพี่น้องนะอานิสงส์ รากฐานแห่งความมั่นคงกิจการงานมั่นคง นะครับใคร ที่ได้เป็นเจ้าภาพเสาตะหม้อค้ำยันสะพานนะครับเนาะก็ถือว่าเราได้ร่วมบุญ
พร้อม
รากฐานแห่งความมั่นคงนะส่วนบุญนั้นเราก็ได้ นะครับในด้านการ ที่เราค้ำยันสะพานเราก็ได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนขออนุโมทนาบุญกับ นายอะไรครับเนี่ย นางนันทิยาศักดิ์แก้วพร้อมครอบครัวนะครับ บ้านสวน นันทิยานะครับอยู่แถวไหนครับเนี่ย อุดรเนาะเป็นเจ้าภาพเสาตอม่อ1ต้นนะครับ200 บาทเอาละเราได้รากฐานมั่นคงมีบ้านสวนรับวัตถุมงคลด้วยเนาะ บ้านสวนและนะเป็นกิจการของเรากิจการเราก็จะได้มั่นคงนะครับเนาะน้อมรับศรัทธานะครับเนาะสายทานศรัทธาสาธุชนคนใจบุญตั้งจิตตั้งใจกันมานะร่วมบุญกันนะครับ จะเป็นเจ้าภาพเสาตะหม้อก็ดีนะครับเนาะหรือจะเป็นไม้พื้นกระดานนะก็แล้วแต่ศรัทธาของพี่น้องนะเกิดศรัทธาไหนเราก็ทำอันนั้นนะครับเนาะตลอดจนนะทำ10 บาท 20 บาทกองบุญตรงนี้รับตั้งแต่1 บาทเนาะสาธุโอ้ยเอาแจกวัตถุมงคลพ่อรับวัตถุมงคลด้วยนะครับนะเป็น ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณในผ้ายันจะมีอีก2อย่างเนาะจะมีเป็นสร้อยข้อมือนะครับแล้วก็เป็นพระพุทธรูปนะครับเป็นพระ
เดินยังไงให้เหมือนไม่ได้เดิน เหมือนไม่ได้ขยับไปไหนเลย
นะครับเนาะเป็นพระผง นะต้องเอาไปเลี่ยมแล้วก็คล้องคอได้นะครับใครได้ผ้ายันไปนะครับไปใส่กระเป๋าตังกระเป๋าเสื้อ
ใครเนี่ยเสื้อส้มๆนึกว่าหลวงพี่
นะครับติด ตัวไป
<laughs> โทษหยอกหยอก
ขึ้นรถทัวร์ไปเหนือล่องใต้นะก็จะมีโชคมีลาภนะเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็เป็นโชคลาภนะครับน้องน้อมรับศรัทธานะครับบรรดาศรัทธาพี่น้องนะครับขาลงนะครับก็ยังไม่ได้ทำบุญเกี่ยวกับสร้างสะพานสร้างสะพานทางเดินนะครับก็มาได้นะครับน้องมาร่วมบุญกันได้
เฮ้ย ข้างหน้าทางเรียบไว้
ก็ได้นะครับ4-5 คนนะครับ100 บาทที่ได้นะครับแต่จะซื้อนะครับ100 บาท ก็คุณกุศลนั้นนะครับ ก็น้อมรับ
ขึ้นบันไดเหรอ เหมือนรูปงูเลย
ให้แม่อุ้มไหม อยากจับเองเหรอ ค่อยๆไป
แล้วกลางวันมันจะมีหมอกอย่างนี้ไหม ใครเคยมากลางวันบ้างแล้วมันมีหมอกอย่างนี้ปะ
เป็นเรื่องของพระเป็นเรื่องของสงฆ์เป็นเรื่องของคนที่เขาก็วัดปฏิบัติตามส่วนกันเป็นชาวบ้านคงไม่เกี่ยวกันแล้วก็ทิ้งไป โยมรู้ไหมว่าอานิสงส์แห่งการนั่งสมาธิเพียงแค่จิตสงบ ที่เขากล่าวว่าเพียงแค่ช้างกระทิงงูแลบลิ้น มันมีอานิสงส์ปิดอบายภูมิให้แก่เราได้นั่นเป็นเรื่องจริง ทีนี้ปัญหาของเราก็คือภาระเราเยอะนี่แหละหลวงพ่อท่านเข้าใจท่านก็เลยสอนท่านบอกว่าตัวหลวงพ่อเองเนี่ยก็เป็นคนปฏิบัติง่ายสำเร็จง่าย
โอ้
เดินจงกรมเนี่ยไม่กี่ก้าวหรอกจิตท่านก็รวมแล้วดูลมหายใจแป๊บเดียวจิตท่านก็รวมแล้วและท่านก็มาสอนญาติโยมทั้งหลาย
จะถึงแล้วจะถึงแล้วใช่ไหม
ท่านบอกว่าเราทุกคนนั้นมีอุปกรณ์ อะไรคือหลังโก่งหลังงอ เราก็บอกตั้งฐานลมให้เป็น ใครที่หลังงอนะเวลาหายใจเข้านะให้มากกว่าหายใจออกเด้ออกมันจะยืดขึ้นยืดขึ้นพอมันยืดตรงดีก็ตั้งฐานลมให้เสมอไว้ทั้งเข้าและออกมันก็ตั้งตรงของมันอยู่อย่างนั้นแหละ นะอันนี้คือการฝึกกิริยาของการนั่งไม่ให้สับประงกโงกเงกนะ แล้วหลังจากนั้นก็บอกเอาหลับตา แล้วก็ลองดูสิลูกหาลมหายใจให้เจอเราไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่าอยู่ตรงไหน จนกระทั่งเขาหาเจอก็บอกหลวงพ่อครับมันอยู่ตรงจมูกผมเห็นมาแล้วมันหายใจเข้าหายใจออกจากจมูกเราก็แนะเขาต่อว่าเออดีแล้วลูกนะเอาต่อไปฝึกลมหายใจ ทีนี้พอเขาเอ็ดกันเนี่ยเขาเล่นได้ไหมเด็กเนี่ยเขาเข้าแถวเนี่ยเอาพยามารมาเพียบเลยไล่พยามารเนี่ยลูกดูลมหายใจ นะ
ทุกคนเราจะปิดไลฟ์แล้วนะ
พยามารมันจะกลัวลมหายใจมากลูกว่าแล้วก็ดูลมหายใจ
เราว่า
พอแป๊บหนึ่งเราก็ให้เขาออก
เราแม่งเหมือนมึนหัวว่ะ
หลังจากนั้นพอเขาเล่นเอ็ดปุ๊บแล้วก็ดูลมหายใจใหม่ เล่นกับเขาอยู่อย่างเงี้ยประมาณสัก3 วัน พอหลังจากนั้นโยมนะเราจะมีระเบียบในการเข้าแถวออกแถวเวลาโดยเฉพาะจะเริ่มชั่วโมงกิจกรรม เราจะมีระเบียบกายกับระเบียบบริขาร ระเบียบบริขารก็คือการวางของที่ถูกต้องตามกฎที่เรากำหนดไว้มันจะเป็นระเบียบ นะแล้วก็หลังจากนั้นระเบียบกาย คือเด็กในเวลานั่งสมาธิเนี่ยพอเอาใครนั่งสงบก่อนใครพักก่อน
คุณโยมแต่เป็นบรรยากาศนะการเปลี่ยนแปลงกัน ที่ไหนเป็นไปเป็นการแต่เป็นบรรยากาศกัน แต่ก็เพิ่มตัวเอาน้ำจากอาบน้ำจากที่ถวายบูชา แต่ก็ครอบครัวร่วมแรงร่วมใจกันนะ เพื่อเชิญเจริญศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลกัน แล้วเพียงแค่ไป เข้า
จะถึงแล้ว แค่นี้นะทุกคน ไม่ไหวแล้ว
นะคุณโยมนะ เป็นบุญเป็นกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาที่คุ้มครองตัวเรานะคุณโยม เชื้อเชิญเจริญศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลกัน มาใหม่ๆก็ดื่มน้ำร้อนน้ำชากันก่อนนะคุณโยม ให้หายเหนื่อยหายเพลียก่อนแล้วก็เดินทางต่อ สร้างบุญไว้ที่ใจพาเราไปในทุกที่ครับอื่น
นู่นพระนอนเดี๋ยวพระตื่นแล้วก็หัวเราะกันคิกคักคิกคักหลอกเพื่อนได้ ตรงนั้นฝากโยมนะมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นโยมไม่ใช่การอุปโลกขึ้นแต่หินก้อนนั้นปรากฏในนิมิตของหลวงพ่อ เวลาที่หลวงพ่อนั่งสมาธิเนี่ย พอจิตท่านสงบหินก้อนนี้ก็จะปรากฏอยู่เรื่อยๆท่านก็เลยถาม นะว่าหินเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาก็ตอบว่าเป็นพระพุทธสีหไสยาสน์ ก็คือเป็นพระพุทธรูปปางหนึ่งกล่าวถึงในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธองค์ทรงอธิษฐานบรรทมเป็นครั้งสุดท้าย